โอเค <coughs> รถเพิ่งเปลี่ยนปั้มติ๊กนะปั้มติ๊กลูกค้ามันไม่มีแรงดัน เดี๋ยวเอามาลองดูหน่อย ตอนนี้ก็ประมาณตี 4โอ้ยเปลี่ยนปั้มติ๊กแล้วคนละเรื่องเลย ผมว่าอยู่ตอนเช้าผมเอาไปขี่เอ้ยทำไมมันตื้อๆวะ แต่ปั้มติ๊กนี่แรงเลย อ้าวลืมเปิดไฟ รถโคตรแรงไม่ได้ขี่แรง มือสั่น ช่วงหน้าไม่ได้นะช่วงหน้า โชคหน้าไอ้นี่มาก โชคหน้าไม่ได้นะต้องเซตให้ลูกค้าใหม่ โชคหน้าไม่ได้แล้วก็ หน้ามันสั่นครับเมื่อกี้ผมขี่ไม่ไหวแล้ว มันสั่นขึ้นมือ ขี่เองเก็บรายละเอียดเองนะครับ ต้องถ่วงล้อไม่ถ่วงวิ่งไม่ได้ ล้อหน้าสั่นจัดเลย สั่นขึ้นมือเลย ช่วงบ่ายเอาไปขี่มาก็ว่าอยู่เฮ้ยทำไม มันไอ้นี่จัง ทำไมมันตื้อๆว่าสับหนึ่งสับสองสับสามเกียร์สามมันไม่ค่อยเดินเหมือนน้ำมันมันไม่ฉีด เหมือนน้ำมันมันไม่จ่าย อ้าว มืดจังวะ กูจะให้ดูรอบๆคันหน่อย อุณหภูมิก็70องศา ขี่มันๆนะ72 ชัก 9แฟริ่งก็สั่นจัด75รถแม่งแรงจัดเลย นี่ยังไม่ได้จูนนะกล่องแมปเอาไว้ขี่รันอินเฉยๆนะ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ช่วงล่างไม่ผ่านสเตอร์ยานไปต้องขึ้นอีก อุณหภูมิ75ครับคงที่เลย AF ก็อยู่ประมาณ11เนี่ย11 11เท่าไหร่อ่ะ11 3 AF ก็ติดหนาหน่อย เหนียวเหนียว โอเครู้เรื่องนะ